โอเคครับ สวัสดีฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Honkai Impact three ครับ ตัวใหม่มาแล้ว เสนอขายแพ็กก่อนเลย Herrsher of Truth เนอะผมดูแล้วเนี่ย โอ้โห มันติดใจอยู่นะ เพราะว่าแพทหน้าเนี่ย Herrscher แห่งจุดจบมานะฮะ เราก็ไม่ไหวใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้มีคริสตัลทั้งหมด สองหมื่นสามพันสองร้อยสิบ
週間任務を全部クリアしたの？
นะครับ
<laughs> さすがだね。
แน่นอน ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะพอใช่ไหม
ま。
เอาแต่จริงๆรอบเนี้ย พูดกันตรงๆอ่ะ พอ เพราะอะไรรู้ไหม เนี่ยมันเหลืออีกแค่แปดสิบแปดโร แล้วผมมีเนี่ยใบเปิดเสบียงเนี่ยยี่สิบสองใบ <laughs> เยอะมาก คือรวมแล้วเนี่ยห้าพันหกร้อยคริสตัล รวมแล้วเนี่ยมันมันครบพอดี ถ้าจะเอาแต่ตัวละครอย่างเดียว ได้แน่นอนครับ อันนี้คือชัวร์ไง แต่รอบนี้ก็คุ้มอยู่นะ เนี่ยเปิดหกสิบแถม หกสิบโล แถม ไอ้นี่ให้ ให้เป็นสติกมาประจำตัว เสบียงเสริมเสบียงครับพิเศษเห็นไหม โอ้โห ยังเถื่อน วันนี้เอาเอาแค่ตัวละครก่อน เสบียงเสริมเนี่ย คือถ้ากะว่าถ้าในหกสิบโลมันได้ มันได้ มันน่าจะได้ประมาณนี้แหละ มันก็จะได้ของสุมาณหนึ่ง โอเค หกสิบโลนี้ก็ใช้ประมาณสี่สิบก็หมดไปครึ่งหนึ่ง เหลือไว้แพทหน้าบ้างนะครับ โอเค พร้อมแล้ว ลุยเลย แพทหน้านี่จัดหนักไงเอาจริงอ่ะ เฮ้ย โลเดียวอยู่ ได้ด้วย อ่า เก็บไว้ที่ระลึก คือถ้าเอาไปโพสในกลุ่มผมบอกเลยนะครับ โดนแบน คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ โดนแบนแน่ๆ อาจจะเป็นตัวกัน
今くしゃみした？冬は機体の保温が大事だよ。
พวกคุณน่ะโดน โดนแบนแน่นอน เพราะว่าเขามีกฎห้ามอวดกาชา
おや、昼間にこれだけの仕事を。夜はリラックスしてね。
คือสมมติถ้าผมเอาเอาเอาเพจเราอะไปโพสต์ที่ในกลุ่มเขานะ ห้าม spoil ว่า roll เดียวได้ ไม่งั้นคุณถูกแบนแน่นอน เราบอกแค่ว่าเฮ้ยเราเรา stream ลองกดกาชาดู แต่เราเราห้าม spoil ผลว่า เฮ้ย อะไรเงี้ยกันคนอิจฉาต้องให้เขาไปดูในคลิปเอาไง ถ้าจะทำนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเสี่ยงไหวหรือเปล่า
今日の任務は全部クリア。明日も頑張ろうね。
อันนี้ไอจังยังอยู่หน้ายานอยู่ เดี๋ยวเอาน้องโบรขึ้นนะฮะ
夜はサーバーの負荷が大きい時間帯。 <laughs> 愛ちゃんたちがいてよかった。
ถือว่าโครงการสำเร็จ
何の補給がしたいか教えて。
คือแพทหน้าแจก
もちろん祈ることしかできないけど。
Herrscher of Origin อยู่แล้วหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นได้ได้น้องโบรมาเนี่ย
おかえり。
ถือว่าคุ้ม คุ้มทำไมรู้ไหม
重装ウサギ。
นี่ โอ้โห อยู่หน้ายานเลย วาคิลี่ ไม่มีปืนใช้ เอาปืนตัวไหนมาใช้ก่อนดี นึกไม่ออกจริงนะ นี่นี่ นี่ไง ปืนเก่างบน้อย ซิกมาอะไรดีวะ เอางี้ นึกไม่ออกไปปล้นสติ๊กมามา อันจะมีสติ๊กมาอยู่อันหนึ่ง จะไม่ ถ้าจะไม่ผิดนะโหไม่ได้ดิ สติ๊กมาของประจำตัวตัว Herrscher of Reason อะผมว่าน่าจะน่าจะเหลืออยู่เซตหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวส่วนบนไปได้สิ นี่เหลือเยอะเลย ไปปล้นสติ๊กสติ๊กมาที่ไม่ได้ใช้อ่ะ นี่ไง โห จำชื่อสติ๊กมาไม่ได้แฮะอ๋อใช่ใช่เป็นสติ๊กมาเวล เราไม่มีสติ๊กมาเราเอาสติ๊กมา Herrscher เก่าใช้ไปก่อน เนี่ยเวลอย่าง เพราะยังไงอีกตัวหนึ่งเขาไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ นี่ อยู่ที่ six อยู่ที่อยู่กับ Six Serenade เดี๋ยวค่อยจัดสติ๊กมาให้เขาใหม่ เดี๋ยวก็จะงอน ไป
それじゃあ
ไปไป
獲物はどこなの？
ไปปล้นสติ๊กมาน้องเข้ามา นี่ อุ้ย เหลือสติ๊กมาด้วยอ่ะ นี่ไง รัสปูตินใช้แทนไปก่อนนะ คือเป็นคลิปที่ผมว่ามันกดโลสั้นมากอะรัสปูตินที่เหลืออยู่กับใครวะหาไม่เจอ นี่ไง อันนี้มีโนฮิเมะ ใส่รัสปูตินไปก่อนข้างหนึ่ง โนฮิเมะอยู่ไหน นี่มันต้องมีโนฮิเมะครบเซต เจจะได้สบาย เจคาเลน โอเค อัพเวลให้น้องก่อน โบนี่
みんなとの思い出は Bronya の一番大切な宝物です。
อัพเวลก่อน
断りの律者は常に自ら変化を求めます。
โหดอะสี่อัน
断りの律者は常に自ら変化を求めます。
Herrscher แห่งความจริง เป็นความจริงที่อึ้งมาก น่าจะมีคนแซวผมแน่เลยว่า ไม่เอา เอส เอส ไปเลยอะ ได้แถมไหมนี่ด้วย ผมว่าผมไม่กล้าพูดตรงๆ นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะ ใช้ใช้ของ ใบที่มันแจกมา เราได้เลยอะ เหลือไว้เก็บกิจกรรมหน้าสบายๆ ชิวๆ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยทำตอนรีรันก็ได้ คือเรารู้รู้รู้ตัวแล้วไง <laughs> ว่าตอนนี้ ถ้าใครจะไปทุ่มกับ Bronya เหนื่อย เพราะว่าแพทหน้ามีเคียน่ากับเมย์ เมย์เนี่ยโอเคฟรี แต่เคียน่าเนี่ยไม่ได้ไง ไม่ฟรี โห เหมือนอั้นมานานอะ ทำกิจกรรมสะสมไปแล้วกัน นี่ ไหนๆก็ไหนๆ เทสเลย ไม่มีความจำเป็นต้องกลัวอะไรอีกแล้ว สร้างห้องเลย ไม่มีอะไรทำครับ น้องโบเราไปไหน โอ้หายากอะ นี่
任務目標。
ไม่มีใครแย่งเราแน่นอน นะฮะ คนในห้องนี่คือแบบ ตาเป็นไฟฮะ ไม่เน้นชนะฮะ เน้นอวด อวดล้วนๆ เปิดกระชาในกลุ่มโดนแบนนะฮะ
戦場に到着。指示を。エリア警戒、動的射撃します。
นี่ น้องกันดั้ม สุดติง ไปดีกว่า นี่ ลื่นๆ ถือว่าใช้ได้นะ ซิกมานี่เอาของเก่ามาใช้หมดเลย ไม่ใช่ของประจำตัว
前方の援護を開始します。搭載部隊、ファイヤー。私の気持ち、ちゃんと受け取ってね。コアポレーションモデル、ベストタイミングです。ええ、計算通りです。いや、
หลบก่อนปึ๊บ
はっ、と、いや、エリア警戒。私から始まり、私で終わる。
当たり前のいちい。そうよね。
ได้แค่สามแสนเนี่ยยิงไม่เข้า
私を褒めて。
<laughs> ยังไม่คุ้นยังไม่ได้ฝึกเลย นี่น่าจะได้ภารกิจแล้วเรียบร้อยโคออป รอบนี้ถือว่าคุ้ม นี่ไงด่านใหม่มา แจ๋วเลย โอเคฮะถือว่าวันนี้คุ้มมากเลย <laughs> เล่นไปถึงสิบนาทีเลยได้น้องละ น่าสนใจ ใช่ไหม เหลือครบ เอาเก็บไว้กิจกรรมหน้าดีกว่า โอเค วันนี้เอาแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ